បានអានេះត្រូវបាន
เอา
បានដេញតាលួងបានយ៉ាងណា
งานแรกแหกหมานครับพี่น้อง งานแรกก็
អតើ
โอ้โห เจอน้ำท่วมเลยครับ งานน้ำท่วมครับ ยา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  เตะแบะบ้วงนะ อ่ะสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมมงคลสาวดัมซิ่งไทยแลนด์ครับ
បាន ត្រលី ត ឡប់ចែក
พาพี่น้องมาชมรถใหม่ป้ายแดงครับน้องใหม่ป้ายแดงครับศักดิ์สุพรรณนะครับ การช่าง สองพันยี่สิบสอง ครับพี่น้องคันนี้โรงงานแรกนะครับ โรงงานแรกเลย เสียนนท์ เสียนนท์นี่งานเยอะจริงครับ เมื่อวานนี้อยู่แคนดงครับ ไปปิดเขื่อนแตกวันนี้ไม่อยู่นี่แล้ว แน่นอนจะนับ
วันนี้มาเป็นช่าง
มาวินเป็นช่าง เสียนนท์กวางเจริญทรัพย์ โอ้
อันนี้มันมัน
เบาแล้ว
เกิดอะไรขึ้นนี่มันติดบ่
ติด
น้ำมันเครื่องหมดสภาพ
น้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องดูดำปื้อลืด
ติดครับดาวติด
หรือจ้าคือตลอดลืนด้วยนะ
ธรรมดาครับรถใหม่
อยากตึกเลี้ยว่านี่แน่นแน่นนะคน
ตึกเลี้ย
ตึกเลี้ยกลางคืนสัตว์นะ
กลางคืนมือตึกงู
โอ้สมอยเจริญมาอยู่ไหน
อ่ะเราเจ้าเคยตละ
มันเตร
ไป แต่แต่พี่
เอาเสียนนท์เสียเปลี่ยนตลับแต่หนู เสียแจ็คใส่พานตลับแล้ว
ทำตังมันเมื่อกี้เขาใส่มาผิด
บอ
หมุนกลับ
ไม่ตั้งตั้งได้อยู่
ตลบเลยดักมาเลยเปรวันเอ้ยเราหูเลย
ไม่ใช่
ไอ้เราโหก็แค่แค่แค่
ปัญหาหรอกแค่นั้น
กลับเลย
มันเราหูกระโดดเลยข้าวเสาตีนา
ไปทำไปเนาะ ทำไป
เฮ้ยจ้าว่างี้แหละ
ไปอย่างงี้ทาง
อยู่ตานี่บ้านฉันนะ ปัญหาในในเออย่างนี้ยังมีปัญหาที่
แต่งานที่ไม่ได้ล้อเนี่ย คือมีโปรมอมเถกา
โอ้สมอย โอ้สวยประบอลสมอยเห
เทียบเทียบดูนู้นนะแม่เนี่ย
โอ้หมดก็กัด
ต้องเลื่อนใจ
ช่วงนี้เกี่ยวข้าวหนีน้ำครับพี่น้อง
นู่นเลยเลยรถหน่อย
เลื่อนลื่นลื่นรถแต่ก็ต้องก็งานติดเพิ่ม
รถตึงเจ้า
ลึกแล้วใช้
นะจะรู้ไง
เจ้ากี่รถบานเลยเหรอ
รถลึกแล้วแต่
แต่มันจะรู้ปันคะแนนเต้
มันเราวิ่งเนี่ย ไม่วิ่ง นี่ถ้าเวียงเงาะเราเนี่ยมันนี่เราวิ่งจะมาเลย
ขนมนะ
นี่ต้อง
โย้ย
ติดเทียมลังลื่นได้
น้องเรียกยังไงได้ไหม
บาทเดือดเจียงคะแนน
ไม่เคยได้
เดี๋ยวนั้นมันอย่างนี้เลย
เราไปปลดโมวิจะรอด วิจะรอดครั้ง
มันตัดตัดปวดเนี่ยได้แบบกี่หรอ
ก็ถ้าไปปลดต้องโน้เสมอเสมอไว้หน่อย
ทางลึกเราพูดได้เลย
นี่ยังกับต้นแม่น โอ้โหดูครับ
อันนี้มัน เริ่มขึ้นสบายเรื่องจบ
อ๋อ
เฮีย
กระจายบ่
ใช่
วิ่งไม่ได้เลยครับนี่ ต้องค่อยๆค่อยๆเดินครับ
ដាក់ក្លៀវ មក ដាក់ក្លៀវមកផុតខមកផ្លែគូក្លៀវទៅតែសាយទៅនេះ ហើយក្លៀវវាវែងផុតពួង
เออ กินนะ
បាទ
กินมู เที่ยว
แล้วทำไงผมจะลงไปถ่ายข้างล่างได้เนี่ย น้ำน้ำมันลึกมากครับ
เนี่ย อ่าแม่งใจแม่น
โอ้ น้ำในมิดใบแท็กเลยพี่น้อง
ไปจัด อ้าวคอยอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ น่าจะติดลูกดาวครับผม <laughs> ใครมด
โอ้ยใช่ไหม
โอ้ยับเลย
โอ้เดี๋ยววิ่ง
อู้ต้องหยอดประจำเลยบอก
ปีนี่เวียมา
มันบิดเนาะ
มาจูนเวจะเมน
ลูกดาวไม่ได้ศูนย์
คือ
ไม่เป็นไรรถใหม่ยังอยู่ในประกันหมด
นั่นเรียบตามเลย
นั่นแล้ว
ใช่คุณ เออเออมัน
นี่ครับเป็นงานแรกครับผม เดี๋ยวมาดูครับว่าเป็นอะไรนะครับ เกิดอะไรขึ้น โอ้ดูน้ำครับ โอ้
เยี่ยมเลย
<laughs> น่ายอดบอก
ตานี่ตังอันนี้มูมันมานะ เองด้วยโต
ทายมา
ร้อยร้อยร้อย ร้อยอันนี้
จะหมดแฟะรีบครับ
โอ้ตรงนั้นส่วนนี้แน่ไม่เอลส่วนนี้
ราชินียอด
หน่อยส่วนนี้เอล
เชื่อไหม
เอาเอาเลยใจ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 
อ่ะถอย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 
ออกปากก็เป็นที่เลย
โอ้โห
เชื่อบอกด้วย
นี่นี่นี่
มาโจดิ ด้วยไหน ด้วยไหน นี่เอ็กเอ็ก
มันน่าจะ เดี๋ยวมันสู้วะ
ล็อก แกนไม่ไม่โต
ไปเรื่อยไปหาไอ้เราไปเบียด
หน่อยได้ไปเจือบ
เออ
นี่ปัญหาไง
เชื่อบอกมานี้ ก็ล้อม
ว่ามันไกลตัวเลย
ได้
รถ
ไอ้ก็เบียด
วัดเทียบฟิลเลย
เนี่ยนี่เบียดจังเลย
วัดเทียบฟิลไม่เลยไม่ไหน นี่เลย
โอ้งานแรก เจอปัญหาเลยครับน้อง
ไม่นายอ่ะ
ฝั่งนี้ก็
เราอ่ะ
ติดเท่เลยอ่ะ
มันติดบูทครับมันไม่หมุน
ไอ้วัดเทียบฟิลหรอ เราล้อม
โอ้
นี่คือห้าสิบเอ็ด รู้เรียนเรา ไม่อีกหลัง
เบียดตรงไหน เบียดตรงนู้นเลย
เนี่ยติดเยอะเลยนี่
ไปไปแบบนี้
แล้วคนเอกมาก
แต่ชื่อบอกมาเราเราเป็นเลน เอ็กซ์เป็นแบบเองแม่น่ะ เยี่ยว เชื่อบอกมาเรา
ฮะ
ไม่ออก
งานแรกหมานเลยครับ อ่า เราเขาเรียกว่าเราเราเราลูกกวักอ่ะใช่ไหมครับ เราหนวดครับมันมันบิด
เฮ้ยแจ็ค
มันขัดครับแล้วมันไม่หมุน
เลมเลมด้วยเรารอดนักเลมเลย
<laughs> แบบนี้ต้องส่งเคลมเนาะอืม ดูครับ โอ้โห ติดเลยเนี่ยนะ
มาแต่มวยนอกมวย
นั่นนั่นนั่น
นี่
กนาเลยจูนเลย
ว่านาโจ
ฮะ
นาจะเป็นพ่อแม่โจ
วิราววิวีแต่เนี่ยยุบเราไปcái này มี ปักลีไปลองcái này รถดาว
ดัด ตัวตัวโจรดัดเตียงโจรเก่งสาว
ดาวเล็กม้อย ฮะ
ตัวอากามุเตียงเก่งกราว
ไม่ไปตั้งบูธนิเวศด้วยนี่
โง่เลย
เราเอื้อนเราเอื้อน
ถ้า
ไร
ไปรวม
ทุกอย่างโอเคแล้วครับติดที่เดียวครับพี่น้อง
อีกไปไม่น้อง
เราไม่รู้ไปบ้า
กับเพื่อนกับเพื่อนมาเพื่อนเลย สักเชือกไป
ด้วยนี่
เด็กนี่กัดโมมันตรองก่อน
ฮะ
เหมือนนี่ก็ระมูลมีก่อน
โอ้ยแต่เราที่ว่าเราดู
<laughs>
ที่เอาไป
อ๋อเนี่ยมงคลเนาะ
บัตรบันปรีโล
มัน ไม่มีที่ให้เล่นตัวได้เลย
โลหักโนตนี
อืม งานเข้าครับ มันน่าจะตั้งตั้งตัวบูธนี่มันมันไม่ตรงกันเนาะ มันเลยขัด อ่ะเจอปัญหาแล้วครับวันนี้
เรื่องนั้นเรื่อง
เดี๋ยวค่อยแก้ไขก่อนครับผม
กัดหลังกัดอีก
สำหรับ ศักดิ์สุพรรณนะครับ ก็ทุกอย่างโอเคครับทุกอย่างไม่มีปัญหาครับผมแต่มาติดปัญหาที่เดียวนี่แหละครับ นิดเดียวครับนิดเดียว ติดปัญหาที่เดียวนะครับ อู้สมอย
เราเลยคือ
สมอยแล้วนุ่งปิ้งเจิงเลยนุ่ง
หวานโอบานแบบอะไรไม่ไหน ที่เรื่องปาก
นะครับ อ่ะ
ตักเอ็กซ์วินี่เจ๊
ก็
โยมเกิดอับเสก
แก้ไขครับผม <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ